You're listening to D J P P.
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติมันแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายก็ง่าย จะบอกต่อไปนี้มันเป็นละวิธีวิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอขนาดพอเหมาะเหมาะสับสับชอชอไม่ต้องวุ่นวายตำน้ำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกินไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปิ๊บทามี
You're listening to D J P P.
ปรุงรสให้แซ่บหน่อใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่ละกุ้งแห้งปนของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วลีเทสับแล้วสียกงอกจากครัว กินกับข้าว เหนียวแจกกันให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยัวนาน้ำลายไหลจำตำราจำตำราเล่าตำเล่ามาใครมั่มเกินหน้าตาระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจให้ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่และจริงเออเออ ปรุงรสให้แซ่บหน่อแล้วใส่มาละก็ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่ละกุ้งแห้งละปนของดีมะเขือเทศเร็วเขาเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วลี่เทสับแล้วสีโยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกกันให้ทั่วกลิ่นหอมมันยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจำตำราจำตำราเล่าตำราเล่ามาไข่ มามเกินหน้าตาระวังท้องเชื่อพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไงล่ะอร่อยแน่และจริงเออ
You're listening to D J P P.
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปากดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติไกลเข้ามานิดติดเข้ามาสิ ถ้าจะจีรักรักสาวต้องเก่าไว้ลูกกระทอนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับประทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือ ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแก้วเชื่อดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไหรจะได้มัน ก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโตยังขาสั้นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้ละจอกไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแสกระแสกระแสเข้ามาสิ ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มีเป็นทาสไทยและมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั้งโลกกล่าวขานขนานน้ำให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรก็ยิ้มถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหนชาติไทย ไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งถิ่นห้ามคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มตามที่ท่านต้องการ คนไทยรักชาติและศาสนาเทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปรียบเนื้อน้ำบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกเอาโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเอาโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกเอาโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก จะเก็บสะโพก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 เอาไว้โยกกับคนที่มันใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่จะเก็บเอาไว้เอาไว้ให้กับคนที่ชอบ ก็มันยังเหงาเขาคนนั้นก็ยังไม่ตอบมีแต่คนชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่ จะเก็บ บันเอวเต้นเร็วเร็วกับคนที่ใช้มีแรงเท่าไรจะใส่ไปไม่ต้องกลัวเหงื่อออกไม่ต้องออมแรงแรงยังเหลือเต้นให้เหงื่อกระชอก อเด้งหน้าสองทีพี่ไม่สับขาหลอกเอาซ้ายขวาสองทีพี่คงไม่บอกจะมอบทั้งหัวใจทั้งพุงทั้งไตใส่ตับ ถ้าเธอยอมรับขยับเข้าใกล้ ทางกายทางใจยกให้เธอหมดเธอจะบี้เธอจะบดหรือเธอจะกดเธอจะขี่เอาเธอคนดีให้บี้ให้บด จะขยี้จะขยำจะขยำจะขยี้ เอาให้เต็มที่ขยี้ให้เลือดหยดหลักเธอคนเดียวไม่ได้เกี่ยวของใครแม้ลมหายใจ ให้เธอจนหมดจะเก็บออมอกเอาไว้กกคือคนที่มันรักเราจะพักรักเวียนวนหลายคนหลายรอบถ้าเปื่อยจะเลื่อยเปื่อยเป็น ไปไม้เลื้อยก็คงจะแห้งกรอบมันต้องรอบคอบตอบว่าใช่เอาใจไปเลยจะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่มันใช่ บับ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 จะเก็บบันเอวไว้เต้นกับคนที่ใช่จะเก็บบันเดาไว้เดากับคนที่ใช่ จะเก็บเอาไว้เอาไว้กับคนที่เอาเราเท่านั้นที่มันใช่